สวัสดีพี่น้อง ตามีลงมาฮอดนา ลงมาฮอดนา มาฮอดนาแล้ว ย่างลงมา ย่างลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เหลือประมาณ 300 เมตร ยังบ่ถึงเลย ท่วมหัวลิบนะพี่น้อง อันนี้ตามีได้ขี่กระตุง ขี่กระตุง ขี่กระตุง นี่ต้นกล้วยที่เหลือ นี่ต้นพร้าวต้นหนึ่งที่มันสูง ที่มันเหลือ ที่มันเหลือแค่แมบพี่น้อง แค่แมบ อันนี้เป็นคูสาที่ตามีเลี้ยงปลา ที่เอาปลามาเลี้ยงในนาเขา ช่วงนี้ก็บ่าย 3 สิ 4 โมงแล้ว แลงแล้วพี่น้อง จะกลับแล้ว มันลมแฮงๆ เพราะว่าขี่กระตุงประมาณ 300 เมตรแล้วจั่งสิย่างได้ ขี่กระตุงจักประมาณ 300 เมตรแล้วจั่งสิย่างได้พี่น้อง จั่งสิย่างได้ เพราะว่ามันลม ลมแฮง ลมแฮงพี่น้อง ลมแฮงแฮง ขี่กระตุง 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 หมายถึงขี่กระตุงเราต้องเอามือวักวักไป อันนี้สิไปนำทิวป่าคือเก่า ทิวป่าทิวถนนพี่น้อง ทิวป่าทิวถนน ทิวถนนทิวป่า อีกโดนอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันลดหน่อยๆ หนึ่ง ตรงนั้นจะมีประมาณ 2 เมตรกว่า เพราะว่าจะมียังหรอมันบ่ถึง นี่ก็ 160 70 แล้วไหม บ่ถึงก็ประมาณ 2 เมตรกว่าพี่น้อง แค่นี้ละ แค่นี้ละ กลับแล้วอันตราย แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม